วัยรุ่นไปยัง
รถติดครับวัยรุ่น
โอเค
ไปไม่ได้
วัยรุ่นขับเป็นหรือเปล่าวัยรุ่น
น่าจะได้อยู่นะคะวัยรุ่น
วัยรุ่นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับจุ๊บๆไปดูกันเลย รอด้วยครับวัยรุ่น นักฟุตบอลที่เล่นลอนชีวิตจริงอ่ะคืออะไรลอนชีวิตจริง <laughs> วัยรุ่นพิมพ์อะไรของวัยรุ่น อ๋อชอบ นักฟุตบอลนะ ที่ชอบไมเคิลแจ็คสัน คนนี้เตะผิวเตะผิวลีลาดี เวลาเขายิงอ่ะเขาจะจับเป้าก่อนแล้วก็ร้องอ้าว สวัสดีครับวัยรุ่น
เอากระสุนมาครับวัยรุ่นแลกกันครับวัยรุ่น
วัยรุ่นรอด้วยวัยรุ่น
มีตัวครับวัยรุ่น
ไหนครับไหนครับวัยรุ่น
มันเปิดกล่องไปแล้วครับวัยรุ่น
เดี๋ยวนี้แน่เลยเดี๋ยวนี้แน่นี่วัยรุ่น นักฟุตบอลคนนั้นมันชอบทำท่านี้ด้วยดูนะดูนะ จับไปจับแป๊บแป๊บจับแล้วก็มันจะจับเป้าแล้วอ้าว ไม่ใช่เหรอ วัยรุ่นรอหน่อยวัยรุ่น เรากำลังไป <coughs> ตายเขาวัยรุ่น
<laughs>
แบบตาจะเลยวัยรุ่น รู้ยิงทำไมเราจะเกิดเหตุ โอ้โห วาย
<laughs>
วายเอาดูดูโอ้โห วาย ด้วยไม่ได้แล้ว ของหาย โอ้ย โอ้ยเย็นจังเลย วัยรุ่นคนไปไหนหมดวัยรุ่น ใช่แล้ว ยังไม่นอนวัยรุ่นเพิ่งตื่น
แต่ยังไม่ได้นอนเลยมีตัวครับวัยรุ่น
ไหนครับวัยรุ่น
มีตัว อยู่นู่นอยู่เสาไฟ
เสาไฟไหนครับวัยรุ่นมีตั้งหลายเสา
น่ะน่ะ มันมีปืน
วัยรุ่นวัยรุ่นเรายิงมันเจ็บแล้ววัยรุ่นเรายิงมันไป300ดัด300
นั่น
damage แล้ววัยรุ่น เขาวัยรุ่นมาช่วยเรายิงเขาวัยรุ่นวัยรุ่นมาออกมาแล้ววัยรุ่นมาออกมาแล้ว
อยู่ไหนครับ
<coughs> วัยรุ่น
มันอยู่ไหนครับวัยรุ่น
แล้วหลังเสาไฟที่วัยรุ่นบอกไงวัยรุ่นเดินมาหรอ
ไปไหมวัยรุ่น
ไปครับวัยรุ่น
เอากูอีกแล้วครับวัยรุ่น
มาเลยครับวัยรุ่นยิงหูแบะเลยวัยรุ่นออกมาสิครับ
มาเอายาครับวัยรุ่น
เออก็ดี วัยรุ่นจะเอาหรือยังจะเอามาหรือยัง ไปเลยวัยรุ่นเลย
ถอยครับวัยรุ่น
เปิด โอเควัยรุ่นเปิดพร้อมกันอย่างงี้มันค่อยๆชื่นใจหน่อย
ไม่ได้ยิงเลยครับวัยรุ่น
อ้าวยิงคนเดียวเลยเหรอวัยรุ่น หมดแม็กเลย
ใช่ครับวัยรุ่น
วัยรุ่นโดนยิงวัยรุ่น
เพื่อนมันมาครับวัยรุ่นมันพันยาครับวัยรุ่นยิงมันครับวัยรุ่น ถ้าไม่ยิงมันมันก็ยิงเราครับวัยรุ่น ไม่เห็นครับวัยรุ่น
วัยรุ่นมันอยู่ในบ้านวัยรุ่นวัยรุ่นตีตองอีกแล้ววัยรุ่น อ้าว
เอ้ย
วัยรุ่นเป็นไรเจ้าวัยรุ่นจ๋า
อืม
รู้วัยรุ่นอุ้ยไอวอหายไอวอหายตัวผิด
อย่า อย่า
ไอวอฉันโยนลงไปเมื่อกี้วัยรุ่น ข่าวคนดูได้ข่าวคนดูได้วัยรุ่น
อย่า
ใช่ไหมคนดูฉันโยนไอวอลลงไปฉันโยนผิดฉันก็ตะโกนอยู่อุ้ยโยนไอวอลผิด คนดูดูครับคนดู เฮ้ยเราเล่นปืน SVSS ดีกว่า
แชทดังครับวัยรุ่น
น่าจะเป็นเจ้านายส่งข้อความมาวัยรุ่น ไม่ก็เป็นญาติพี่น้องจากต่างแดนทักมา ไปลูกซองก็มีด้วยว่ะ เฮ้ยกระสุนปืนกล ใครทักมาตอนนี้วัยรุ่นดูสิ <coughs> ว่าไงจ้าน้องน้องคือใครจ๊ะ
มีตัวครับวัยรุ่นมาช่วยหน่อยครับวัยรุ่นตายแล้วครับ
วัยรุ่น วัยรุ่นกาลาปาใจเย็นวัยรุ่น อ้าว
เออ
ตายยังครับวัยรุ่นตายหรือยังครับวัยรุ่น
ห่วย ไม่มีสองตัวครับวัยรุ่น
โอเควัยรุ่นรอแป๊บหนึ่ง มันอยู่ที่ไหนวัยรุ่น
จะตายแล้วครับวัยรุ่นไม่ใช่มันนะ
แตกหนึ่งแล้วครับวัยรุ่น
ไม่ได้ยิงเลยครับวัยรุ่นมันกำลัง
แตกบวกครับวัยรุ่นแตกบวกครับวัยรุ่น
อ้าว
เอายาลืมพันยาวัยรุ่น
เยี่ยม เยี่ยมครับวัยรุ่น
วัยรุ่นตื่นเกินครับวัยรุ่น
ยืนอยู่เฉยๆก็ ยืนอยู่เฉยๆก็ได้ครับวัยรุ่นยิงเลยครับวัยรุ่น
เอาไว้เก็บของวัยรุ่น
ไม่ครับวัยรุ่น
วัยรุ่นเอายายิงปืนให้หน่อยวัยรุ่นเฮ้ยเอาปืนยิงยาให้หน่อยวัยรุ่น
นี่ครับวัยรุ่น
วัยรุ่นขอเก็บคาแป๊บหนึ่งวัยรุ่นเจอคาตกเห็นเหมือนกัน
ไปครับวัยรุ่น
โอ้ วารุคาโตะเตเลยวารุ พามาแล้วมหาเทพคา9899 100ไปเลย มีเหรียญแล้วซื้อไอซ์วอล เอารุ่นเราลงไหม
มาครับวัยรุ่นจะพาเข้าวงครับวัยรุ่น
ที่รอครับวัยรุ่น ไปกันหรือยังครับวัยรุ่น
มาเลยครับวัยรุ่น
วัยรุ่นจะพาไปด้วยรถอะไรครับวัยรุ่น วัยรุ่นมีสกอตเทปไหมวัยรุ่น สกอตเทปเพิ่มเลือดอ่ะ
ยังไงวะ
วัยรุ่นไปยัง
รถติดครับวัยรุ่น
โอเค
ไปไม่ได้
วัยรุ่นขับเป็นหรือเปล่าวัยรุ่น
น่าจะได้อยู่นะครับวัยรุ่น
วัยรุ่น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 บ้า ตีกา ลายตลกบ้า สนุกไหมครับวัยรุ่นสนุกไหม
เอ้ยเร็ว
ดูตัวเองทำดิดูตัวเองทำฮัลโหล เอาอีกแล้วนะครับวัยรุ่น
ๆ
ในโบกจะพาเขาวงไงวัยรุ่น มีความสุขใหญ่ความสุขใหญ่
ไปก่อนครับวัยรุ่น ยาหมดแล้ววัยรุ่น
วัยรุ่นทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยมันเหนื่อยนะวัยรุ่นกว่าจะขึ้นมาได้
ไม่เหนื่อยครับวัยรุ่น
วัยรุ่นไม่เหนื่อยแต่เราเหนื่อย
วงบีบแล้วครับวัยรุ่น
เราไม่กลัวเรามีรถ
ให้ขับให้ไหมวัยรุ่น
ไม่เอาแล้ววัยรุ่นเราขับเองดีกว่า
มารอบนี้พาไปที่ปลอดภัยแน่นอนมามามา
ไม่เอาแล้วไม่ไว้ใจวัยรุ่นแล้ว วัยรุ่นชอบเก้ง
มา ยากี่กล่อง
มีแปดกล่องครับวัยรุ่น
โอเคครับวัยรุ่น รถอืด
ขับเป็นหรือเปล่าครับวัยรุ่น
ได้อยู่ครับวัยรุ่น
วัยรุ่นรถมันมีตัวครับวัยรุ่นป้อมนี้มีตัวครับวัยรุ่นวัยรุ่นกูจะตกรถแล้วครับวัยรุ่นวัยรุ่น
กูตกครับวัยรุ่น
นั่นไงนั่นไงกรรมตามสนองครับวัยรุ่น
<laughs>
บอกแล้ววัยรุ่น
ตาย
วัยรุ่นพาเรามาทำอะไรตรงนี้วัยรุ่น
ว่าจะขับรถลงน้ำอยู่อุ้
วัยรุ่นแกล้งเราไงวัยรุ่น
ย
โอ้ยมันก็เยอะเกินไปป่ะบางทีอะ โอ้วัยรุ่นกาโคโน่อยู่วัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นเราบอกวัยรุ่นไม่ฟังเลยว่ามันเป็นตัวบนปล้อมวัยรุ่นไม่ฟังเลย วัยรุ่นเล่นอะไรของวัยรุ่นนะ โอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นตายเลยเห็นไหมตายเลย
อืม
เก็บปืนมาตั้งเยอะตายเลยวัยรุ่นเห็นไหมวัยรุ่น ขำอย่างเดียววัยรุ่น เฮ้ยสัตว์เลี้ยงใหม่ top up คู่หูตัวใหม่เจ้าหน้าที่ฮอปพร้อมชุดออกสนามไหนดูเซ เฮ้ยโคตรเท่เลยเจ้าตัวเล็กเนี่ยเนาะโอ้โหมีกี่สีเนี่ยเฮ้ยมี3สีเอ้ยนี่ลายสวยนี่ลายแบบ rainbow นะฮะเฮ้ยอันสุดท้ายนี่คือแบบ สีดำๆพี่ว่าเท่นะเติมเลยรับเลย เย้โคตรเท่เลยครับน้องๆทอมสันกระชากวิญญาณไหนลองสุ่มดีว่ายากหรือเปล่าโอ้โหอีกแล้ว ก็บอกว่าการันตีอะไรเนี่ย เมื่อครบ8ชิ้นใช่เหรอ เราพี่จะมีดวงมะเนี่ย ก็บอกเลยว่าความสามารถของปืนก็อัตรายิงบวก1แล้วก็แม่นยำบวก2เอง มาถึงก็เค็มเลย เค็มอีกแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหนี่อะไรเนี่ยบูย่าแฟนพันเทเฮ้ยอันนี้เท่นะ ถือว่าเป็นรางวัลหายากครับผมนะไม่ค่อยมีครับเพิ่งมาเนี่ยเนาะ โอเคนะก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ นะครับสุดท้ายแล้วฮะเพชรน่าจะหมดนะ นั่นไงพี่ว่าแล้วฮะได้บอร์ดฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เราค่อยกลับมาใหม่แล้วกันเนาะเราไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อดีกว่าน้องๆ reload หมดคนครูแก๊งคู่หูป่วนเมืองไหนดูเซก็บอกเลยว่ากิจกรรมนี้ก็ว่าเราใช้เพชรไปแล้วใช่ปะมันก็จะ reload กระสุนก็ไปใส่ใหม่นั่นเองครับผมนะก็บอกเลยว่าอันนี้ก็เล่นไปแล้วไอดีหลักเนาะก็คือเล่นจนทางขวามันหมดเลยนะครับผมนะก็บอกเลยว่าได้ชุดผู้ชายมานั่นเองครับผมเป็นอะไรที่ฟลุกมากๆเลยครับน้องๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะสวัสดีครับ